ถือว่าเป็นประเด็นเผ็ดร้อนของฝั่ง MG เลยก็ว่าได้ค่ะ เมื่อ MG 5 เนี่ยได้รับคะแนน 0 ดาว ซึ่งคะแนนเต็มอยู่ที่ 5 ดาวเลยนะคะ ในการทดสอบความปลอดภัยของตัวรถจากทาง ANCAP หลายๆคนอาจจะสงสัยนะคะว่า ANCAP คืออะไร วันนี้ใหม่จะมาอธิบายให้ฟังค่ะ เขาคือเจ้าองค์กรอิสระที่จะคอยตรวจสอบพาหนะการขับขี่ที่มีการวางจำหน่ายในประเทศนิวซีแลนด์แล้วก็ออสเตรเลียค่ะ รถรุ่นต่างๆต้องผ่านการทดสอบจากทาง ANCAP ทั้งสิ้น โดยเกณฑ์การทดสอบนะคะมีตามนี้เลย อย่างแรกค่ะ การทดสอบการชนด้านหน้า อย่างที่ 2 การทดสอบการชนด้านข้างค่ะ อย่างที่ 3 การทดสอบการชนด้านท้าย รวมไปถึงการทดสอบการชนทางเท้า การทดสอบการชนเสานะคะ และการทดสอบระบบช่วยเหลือการขับขี่และระบบความปลอดภัยต่างๆ เช่นระบบเบรก ระบบถุงลมนิรภัย ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวรถ ระบบเบรกอัตโนมัติ และการช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆ ผลปรากฏว่าน้อง MG5 ของเราไม่มีการติดตั้งระบบดึงกลับอัตโนมัติที่เข็มขัดนิรภัยคู่หน้านะคะ ได้คะแนน 0 ดาวจากคะแนนเต็ม 5 ดาวค่ะ และมีคะแนนในการทดสอบต่างๆ ดังนี้ จะเห็นได้ว่าน้อง MG5 เนี่ยได้รับคะแนนจากส่วนต่างๆค่อนข้างต่ำนะคะ และที่ต่ำมากๆจนน่าตกใจเนี่ยก็คือระบบช่วยเหลือการขับขี่ที่ดูจะมีปัญหาเลยนะคะ ก็คือระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติค่ะ ยังทำได้ไม่เป็นที่น่าพอใจ ในขณะที่รถจากทางค่าย BYD แล้วก็ Great Wall Motor นะคะ ทุกรุ่นได้รับคะแนน 5 ดาวกันทั่วหน้าเลย รวมไปถึง MG รุ่นอื่นๆนะคะ ก็ทำได้อยู่ที่ประมาณ 4-5 ดาวเช่นกัน